เทคนิคในการเลือกเป็นตัวแทนสินค้าที่จะทำให้คุณรวยเร็วขึ้น วันนี้นะคะถ้าหากว่าคุณอยากเป็นตัวแทนสินค้าพี่หญิงมีเทคนิคมาฝากค่ะเพื่อที่คุณจะได้เลือกสินค้าและจะทำให้คุณเนี่ยรวยเร็วขึ้นได้ไม่ว่าคุณจะทำเป็นอาชีพเสริมหรือไม่ว่าคุณจะทำเป็นอาชีพหลักนะคะเทคนิคนี้คุณสามารถนำไปปรับใช้ลองดูได้เลยนะคะหนึ่งนะคะให้ดูว่าสินค้านั้นนะเขาทำการตลาดได้ดีแล้วหรือยังสินค้านั้นทำการตลาดได้ดีเราก็จะขายสินค้าได้ง่ายหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าแล้วการทำการตลาดที่ดีมันคืออะไรเอาง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนหรือไม่ว่าคุณจะไปถามใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณหรือคนที่คุณรู้จักถามเขาดูว่าเขารู้จักแบรนด์นี้ไหมรู้จักสินค้านี้ไหมแล้วบังเอิญว่ามีคนเคยได้ยินมีคนเคยรู้จักนั่นแหละค่ะคือแบรนด์ที่เขาทำการตลาดมาแล้วคือเขามีการทำโฆษณามีการทำประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาบนบิลบอร์ดหรือว่าการโฆษณาผ่านช่องทางทีวีหรือการโฆษณาผ่าน Facebook ก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ช่างมันจะเป็นวิธีที่ทำให้คนเนี่ยรู้จักสินค้าเรามากขึ้นและที่สำคัญนะคะการทำการตลาดมาแล้วเนี่ยเวลามีคนรู้จักมากก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสขายสินค้าได้มากและถ้าแบรนด์ทำการตลาดน้อยคนรู้จักสินค้าคุณน้อยคุณก็มีโอกาสที่จะขายได้น้อยหรือถ้าหากว่าแบรนด์เนี่ยไม่ได้ทำการตลาดเลยคนไม่รู้จักสินค้าคุณก็อาจจะขายสินค้าไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยการขายสินค้าให้ง่ายขึ้นก็คือคุณจะต้องรู้จักเลือกแบรนด์ที่เขาทำการตลาดดีๆลองสังเกตดูนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยหลายแบรนด์มีการแข่งขันกันในเรื่องของการตลาดเพราะอะไรเพราะเขาต้องการที่จะช่วยให้คนที่ตัดสินใจเลือกแบรนด์เขาคนที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายในแบรนด์เขาเนี่ยได้มีโอกาสเอาสินค้าเนี่ยออกไปจำหน่ายให้รวดเร็วขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะถ้าหากว่าคุณอยู่ในแบรนด์ที่เขาทำการตลาดดีคุณก็สามารถที่จะปิดการขายได้ง่ายและที่สำคัญคือคุณไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะมากคุณก็สามารถขายสินค้าได้แล้วเพราะสินค้าของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักในตลาดข้อที่สองค่ะถ้าคุณเป็นคนที่ขายสินค้าเก่งคุณอาจจะไม่ต้องใช้กฎเกณฑ์ในการเลือกข้อที่หนึ่งก็ได้คุณเลือกสินค้าที่คุณต้องการได้กำไรสูงเพราะอะไรการที่แบรนด์แบรนด์หนึ่งไม่ได้ทำการตลาดแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องเลือกแบรนด์ที่ให้กำไรคุณสูงเพราะว่าคุณต้องเหนื่อยในการที่ต้องไปทำการตลาดเองไม่ว่าคุณจะไปแนะนำเพื่อนไม่ว่าคุณจะไปแนะนำคนที่คุณรู้จักคุณสามารถขายสินค้าได้หมดอันนี้แหละคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปสนใจว่าแบรนด์ทำตลาดหรือไม่ทำตลาดแต่คุณสามารถที่จะทำตลาดด้วยการเอาความเก่งเอาความชำนาญของคุณไปปิดการขายได้เลยถ้าคุณมีความสามารถข้อนี้คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปหาสินค้าที่เขาทำกันตลาดคุณก็สามารถที่จะขายได้แล้วเพียงแต่ว่าแบรนด์แบรนด์นั้นน่ะเขากำลังรับสมัครตัวแทนอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่าแบรนด์แบรนด์นั้นนะคะเขากำลังรับสมัครตัวแทนอยู่คุณก็สามารถที่จะไปเป็นตัวแทนของสินค้านั้นได้เลยและที่สำคัญคือคุณจำเป็นที่จะต้องทำตลาดเองและจำเป็นที่จะต้องได้รับส่วนลดมากนิดนึงคุณถึงจะคุ้มเพราะว่า คุณจะต้องเหนื่อยในการไปทำการตลาด ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะขายสินค้าที่ไม่มีการทำการตลาดเลยของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยลองดูนะคะว่าคุณได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น แล้วแต่นะคนแต่ละคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะถ้าเขาไม่ทำการตลาดเขาก็ยินดีที่จะได้กำไรน้อยแน่นอนอยู่แล้วแหละและเขาก็ให้คุณไปทำการตลาดเองข้อนี้ย้ำนิดนึงนะคะว่าคุณต้องมั่นใจว่าคุณเป็นคนที่ปิดการขายเก่งคุณเป็นคนที่พูดกับใครแล้วไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักคุณสามารถปิดการขายได้คุณถึงไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกแบรนด์ที่เขาทำการตลาดได้ดีลองดูนะคะว่าวันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากเป็นตัวแทนขายและทำให้คุณรวยเร็วขึ้นเนี่ยในสองข้อนี้คุณชอบแบบไหนคุณสามารถที่จะเลือกตามจริตของคุณได้เลยและพี่หญิงก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้มีแบรนด์ออนไลน์แบรนด์ออฟไลน์เป็นตัวเลือกให้กับคุณเยอะมากอยู่ที่ว่าคุณชอบสไตล์ไหนแล้วสินค้าตัวไหนที่เป็นสินค้าที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำการตลาดด้วยสินค้าตัวไหนที่คุณรู้สึกอินด้วยย้ำนิดนึงนะคะแถมให้ไม่ว่าคุณจะเลือกการตลาดช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ทำการตลาดหรือแบรนด์ไม่ทำการตลาดสิ่งหนึ่งคืออยากให้คุณเนี่ยขายสินค้าตัวที่คุณอินกับมันคุณต้องอินคุณต้องกินคุณต้องใช้ก่อนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอินคุณกินคุณใช้แล้วเนี่ยคุณจะมีความเข้าใจและก็ที่สำคัญคือคุณสามารถตอบข้อโต้แย้งและคุณสามารถนำเสนอสินค้าตัวนั้นได้ดีมากๆเลยนะคะฝากให้คิดเลยค่ะว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณจำเป็นที่ต้องศึกษาจำเป็นที่ต้องให้เวลากับตัวเองในการที่จะเข้าไปหมกมุ่นกับการทำธุรกิจนั้นเลยและพี่หญิงเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนจำหน่ายสินค้าทุกคนและทุกๆแบรนด์ค่ะเจอกันคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ